ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ยังอยู่กับคุณลุงอยู่นะครับและที่เรายืนอยู่นี้คือ
เป็นเรือนประทับรับรองครับ
เรือนประทับรับรองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นที่ทรงงาน
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครับ ตรงนี้ครับแต่ว่าพระองค์ท่านยัง ไม่ได้ทรงมาประทับนะครับสร้างเอาไว้รับรอง
อ๋อ ครับ ที่เห็นด้านหลังนี่คือรถ
เพื่อ ครับครับรถพระที่นั่งนะครับ
พระที่นั่ง อ๋อครับ ได้ข่าวว่ามีกี่คันสองคัน
สองคัน
สองคัน
ครับ
ครับ
ของทาง เชียงใหม่ครับที่ถวายมา
อ๋อ
ครับ
ครับ แต่ก็ตอนที่มาปี52ก็มีอยู่แล้วใช่ไหม
ครับมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ อ๋อ
อายุหลายปีแล้วครับ อายุ
นี่ก็คือเป็นส่วนของ
ครับเรือนรับรองครับ
เรือนรับรองส่วนด้านหลังก็จะเป็น
ตอนแรกที่สร้างคือด้านล่างเนี่ยจะเป็นห้องทรงดนตรีอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ไว้ด้วยสำหรับ แล้วก็ห้องส่งก็จะมีทางด้านในเนี่ย
เป็นส่วนไปนะครับ
ครับเป็นส่วนไป
อ๋อครับ และด้านนี้ก็เป็นภูมิทัศน์นี่รู้สึกจะจัดโดยสวนนงนุชใช่ไหมฮะ
ภูมิทัศน์ ครับ ครับผม
อ๋อที่มาจัดเอาไว้ให้
นะครับ
ครับ
บรรยากาศดีครับด้านหน้าครับ
บรรยากาศดีมากสวยมากเลยครับ
ครับ
แล้วทางฝั่งด้านโน้นก็คือเป็นนาข้าว
เป็นนาข้าวครับแล้วก็จะมีเป็นหน่อไม้ฝรั่งด้วย
หน่อไม้ฝรั่งเยอะมากเลยครับ
เยอะมากครับ
เยอะมาก
แล้วถัดไปฝั่งนู้นก็จะเป็นชมพู่ พันธุ์เพชรสายลุงครับชมพู่เพชร
ชมพู่เพชรสายลุงอ๋อครับ
ของจังหวัดเพชรบุรี
ก็คือชมพู่ของท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็มีสับปะรด
ครับมีสับปะรดด้วยปัตตาเวีย
มันปัตตเวีย
ครับ
แล้วฝั่งนู้นจะมีมะพร้าว
มีมะพร้าว
เรียงรายเลย
แล้วแก้วมังกรครับ
อ๋อมีแก้วมังกรด้วย
มีแก้วมังกรด้วย
คือมาที่นี่มีครบทุกอย่างหมดเลย
<laughs> ครบ
งั้นเดี๋ยวไปดูแปลงข้าวกันก่อน
ครับ
ครับเชิญเลยครับ ที่ยืนอยู่นี่คือแปลงข้าว
ครับ
นี่เป็นข้าวหอมมะลิป่ะ
ข้าวครับข้าวหอมมะลิพันธุ์ B44 ครับ
B14
ครับ
โอ้
นี่รวงสวย
สวยครับรวงสวยเชียว มีทั้งหมดกี่แปลงครับเนี่ย
มีทั้งหมด7แปลงครับอา 7กระทง
7 แปลงนะฮะ
ครับ7แปลงประมาณอยู่ที่ประมาณ 3ไร่พื้นที่
7 แปลง 3 ไร่เลยเหรอ
แปลงนาครับ ส่วนนี้ยาวไปนู่นเลยครับ
นี่เวลาเก็บเกี่ยวแต่ละครั้งนี่ก็
ก็จะเป็นช่วงครับ
ผลผลิต
ก็ให้ผลผลิตดีนะครับแต่ช่วงแรกๆก็จะเป็นชาวบ้านที่มาลงแขกช่วยกัน
อ๋อครับ
ครับ
และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมีนาข้าวสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็มี แอสพารากัส
แอสพารากัสด้วย
เยอะมากหน่อไม้ฝรั่งกับนาข้าวอยู่ใกล้กันเลยนะครับ
ครับ ใกล้กันเลยครับ
โอ้เต็มไปหมดเลย
<laughs> นี่ใกล้เก็บเกี่ยวได้แล้วครับ
ครับแล้วฝั่งไหนเป็นสับปะรด
ช่วงนี้ ฝั่งซ้ายมือ
ซ้ายมือนี้อะฮะ
ครับซ้ายมือครับ
อ๋อครับ โหนี่ข้าวเต็มเลย
ก็ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วครับช่วงประมาณ <coughs> วันที่23 ถึง 25เนี่ยครับช่วงนี้ครับ
อ๋อ
เก็บเกี่ยวเพราะตอนนี้งดน้ำแล้วครับไม่นา
ช่วง 23 25นี้นะฮะ
ครับ 23 25นะครับช่วงนี้
อ๋อนี่ก็จะเก็บเกี่ยวได้ละ
ครับ ตอนนี้รวงก็เริ่มสุก <laughs> เต็มที่แล้ว <laughs> ที่ตั้งท้องแก่แล้ว
เริ่มสุกแล้วครับตั้งท้องแก่แล้ว ครับ ดีจังเลยครับ อ๋อฝั่งโน้นจะเป็นสับปะรด
ครับ
แล้วก็มีมะเขือนะครับ
นี่มะเขือ
ท่านผู้ชมครับพอดีคุณลุง มีธุระที่จะต้องทำ
ครับ
นะครับวันนี้ก็รบกวนคุณลุงมานานแล้ว
ครับ
นะฮะ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายของโครงการช่างหัวมันนะครับและเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยผม จะพาท่านไปชมเองครับ
ครับ
พืชผักสวนครัว
ครับ
ไปชม พวกเกี่ยวกับไม้ผลนะครับไปดูกล้วยไปดูมะนาวยักษ์
ไม้ผล ครับ กล้วย มะนาวยักษ์
นะครับและเดี๋ยวนัดกับพี่กระเสนเอาไว้
ครับ
นะครับเป็นคนที่ชื่อแปลกมากครับชื่อกระเสน
<laughs> จริง
นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่เหมือนกันครับและเดี๋ยวจะไปนำชมแต่ผมจะเดิน
ครับ
พาท่านไปชมก่อนนะครับ
ครับยินดีครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณว่าที่ร้อยตรีรุ่งผิวงามเจ้าหน้าที่ในพระองค์เป็นอย่างมากเลยนะครับ หวังว่าโอกาสหน้าคงได้มารบกวนอีกนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับครับ
ขอบคุณครับ น้องๆทำอะไรกันเนี่ย
ก็กำลังฟาแส้ไล่นกครับผม
ฟาแซ่ไล่นก มันช่วยได้เหรอ
ก็ใช้แทนประทัดนะครับ
อ๋อ
โดยชาวนาสมัยนี้เขานิยมใช้ประทัดกันแต่ว่ามันก็
ครับ
ต้องซื้อครับครับผม
สิ้นเปลืองด้วย
การฟาแส้ก็ใช้ทักษะ
ครับ
ของทัศบาบาลนะครับ มาใช้
แล้วนี่ ชื่ออะไรกันบ้างฮะแนะนำตัว
ผมชื่อนัทครับ
ชื่อนัท ท็อปครับ ท็อป
ชื่อบอกครับ
ชื่อบอก อ๋อ
บอกเล่า
เป็นคนเพชรบุรี
ครับผม
ครับ แล้วนี่มาจากไหนกันหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่หรือเปล่า
มาจาก มหาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับผมเป็นนักศึกษาฝึกงานครับ
อ๋อเป็นนักศึกษาฝึกงานนะครับและไอการหวดแส้เนี่ยฝึกนานไหมหรือว่าเราเพิ่งมาฝึกที่นี่
ก็
เป็นมาแล้ว
เป็นมาแล้วครับผม
อ๋อไปฝึกที่ไหนครับ
ก็เริ่มแรกก็เห็นจาก
เกษตรกำแพงแสนนะครับ
ที่หมอแพงแสนครับผม
ผมไปดูงานที่นู่นมาเขามีการ
ก็มีแข่งกัน
อ๋อเขาจะมีแข่งกัน
ฟาดแตก ครับ
เอามีฟาดแข่งกัน
ฟาดแต่ว่าแข่งฟาดให้มันดังครับ
ไอ้ที่มันดังๆนี่คือไม่ได้มี ส่วนประกอบเลยมีแต่เชือกอย่างเดียว
ใช่ครับ
ครับ
ครับผม
อ๋อส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะเนี่ยนี่เป็นเชือกควันมาอย่างเดียว
ครับ
ครับผม
แล้วที่ปลาย
เชือกผูกงัวเรานี่นะครับ ธรรมดาเอามาฟัน
เรามาขี้
ใหม่
ใช่ออกขี้ออก
อ๋อแล้วมาคลี่ออกให้มันแหลมปลาย
ครับ
แล้วที่มันดังก็คือปลายนี่กระทบกัน
ส่วนปลายครับ
ตรงส่วนปลายนี่ครับผม
ครับ
อ๋อนี่เป็นส่วนที่ยังไม่ได้แตกนี่คือใช้มานานแล้ว
ครับอันนี้มัน
อ๋อ
หลายวันแล้ว
อันนี้ยังใหม่อยู่
ครับผม
ครับ
ต้องคอยเปลี่ยนครับเพราะว่ามันขาด
เนี่ยจะตัวท่อนเนี้ยจะคอยเปลี่ยนตลอดเพราะว่าเนี่ยต้องมีตัวส่วนต่อคือจะทำให้มันดัง
อ๋อที่มันดังได้นี่คือปลายมัน
ท่อนนี้ครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อก็คือท่อนนี้นะฮะ ต้องออกแรงเยอะไหมเนี่ยเวลาฟาดเนี่ย
ก็แรงก็มีส่วนครับแล้วก็จังหวะ
ขึ้นอยู่ที่เราตวัดเชือก
ครับผม
ไหนลองทำให้ดูหนึ่งครั้ง
นะบรรเลง
ตวัดไปทางนี้ก็ได้
ฮอปยูอาร์
ก็กูไอ้นี่
นี่จะสาธิตท่าเบสิกครับผม
ลองสาธิตดู
เอาท่าธรรมดานะครับ
ท่าที่ไม่โดนอา เหวี่ยงละโอ้โหโอ้
ให้ดังๆเลยเว้ยบางเว้ย
โอเคเหนื่อยละ ใช้แรงเยอะเลย
โอเคไหมว่าพอแล้ว
นี่ปลายมันครับ
<laughs> เหนื่อยเยอะเลย และนี่หมายถึงว่าเราจะเอาไว้สำหรับไล่นกในพื้นที่นี้
ครับผม
ในแปลงข้าวอย่างเดียว
ก็ทีแรกก็เอามาเล่นกัน
อ๋อครับ
ปกติครับเอามาฝึกเอามาเล่นกันครับนี่ว่า ผู้จัดการเขาก็เห็นว่ามันเสียงมันดังนะเหมือนประทัดนะน่าจะใช้ไล่นกได้ครับผม
อ๋อ
ก็เลยมาช่วยเขา
ก็ถือว่าเอาไปประกวดด้วยก็เป็นจิตอาสาด้วย
ครับผม
แล้วถ้าเวลาน้องกลับไปแล้วล่ะนกไม่มาเต็มเหรอไม่มีใครไล่
ก็ข้าวนี่เดี๋ยวก็ตัดแล้วครับ
อ๋อครับนึกว่า
<laughs>
ไปสอนให้พี่ลุงช่วยให้พี่ลุงไล่บ้าง
อ๋อพี่เขาฟาดเป็น
พี่หลงเป็นอยู่แล้วครับ
พี่ลุงเป็นเหรอ
พี่ลุงก็เป็นครับเป็นครับ
เป็นครับผม
เอาไม่บอกเลยเก็บอุบเลย <laughs> ลุงเนี่ยพี่ลุงโชว์ก็ดี ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปครับไปดูแปลง แก๊สแอสพารากัสฝั่งนู้น ท่านผู้ชมครับ ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ แปลงที่ใช้ปลูกแอสพารากัสหรือหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหน่อไม้ฝรั่ง ในแปลงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะปลูกเอาไว้เนี่ย 5,200 ต้นครับ แล้วก็ปลูกตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2552 ครับวันที่ถือกำเนิดโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริแห่งนี้ครับ นับได้ว่าเป็นแปลงแอสพารากัสหรือหน่อไม้ฝรั่งที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดเลยครับสุดลูกหูลูกตาเลยครับแล้วก็ยังมีแปลงใหม่ที่กำลังปลูกอยู่อีกนะครับ โอ้เหนื่อยแล้วครับ วันนี้พาเดิน ทั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาเดินทั่วใหม่นะครับโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริที่เพชรบุรีนี้กว้างขวางมากครับ250 ไร่นะครับ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นแปลงแอสพารากัสหรือหน่อไม้ฝรั่งนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาถางหญ้าออกให้หมดนะครับเพื่อที่จะเปิดร่องเอาไว้ อันนี้จะลงใหม่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย หรือไม่ลงแล้ว นี่คือไม่ได้ลงแล้วใช่ไหมฮะแค่เคลียร์ร่องเฉยๆ
เคลียร์หญ้าออกจากร่อง
เคลียร์หญ้าออกจากร่องเฉยๆนะครับแล้ววันนี้ก็มาช่วยเคลียร์หญ้าจนเหนื่อยแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องกลับไปนอนแล้วนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับติดตามชมโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ เราจะพาท่านไปดูที่ไหนอีก ติดตามชมครับสำหรับวันนี้สภาชาวบ้านสัญจร ก็ต้อง กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ